เจริญชัยทองไมคอน รับชุบล้างทองหน้าเงินสร้อยคอแหวนตังหูเหล็กข้อมือเข็มขัด เครื่องหมายราชการเหรียญพระทุกชนิดด้วยเครื่องระบบดิจิตอลแม่นยำแน่นอนรอรับได้เลย เจริญชัยทองไมคอนจำหน่ายทองชุบหนา หนึ่งถึงห้า ไมคอน เจริญชัยไมคอนเลขที่สองหนึ่งศูนย์ถนนจักรนารายณ์ตลาดอู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีหรือร้านซิงเกอร์เก่า โทรศัพท์ศูนย์ แปด ห้า สาม แปด สอง เก้า ศูนย์ สอง เก้า สวยแบบมีสไตล์ไปเจริญชัยทองไมคอน
เอาลุง ไม่ได้เจอกันเสียนานแหมดูร่างกายแข็งแรงขึ้นเยอะเลยนะลุง
เออ ไอ้ทิศเอ้ย ตั้งแต่ลุงได้ดื่มน้ำผลไม้ผสมสมุนไพรพูลนาโนนิของดีเจบุญล้นเขาทำให้ลุงแข็งแรงความดันก็ไม่มี ชามือชาเท้าก็หาย หูตาสว่างไสวดีจริงๆ เออ ยายก็เหมือนกัน ดื่มด้วยกันกับลุง แต่ก่อนไปพบหมอประจำ แต่ตอนนี้ไม่ได้ไปพบหมอแล้ว ร่างกายของยายแข็งแรงขึ้นเยอะเลยพอได้นะผลไม้ผสมสมุนไพรพูลนาโนนิขวดนี้แหละ ดีจริงๆ
น้ำผลไม้ผสมสมุนไพรพูลาน่าโนนิส่วนประกอบซึ่งมีพูนขาวช่วยบำบัดฟื้นฟูโรคความดันโลหิตสูงช่วยในการทำลายเซลล์มะเร็งช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันหรือภูมิต้านทานโรคยับยั้งเนื้องอกกระตุ้นเซลล์น้ำเหลืองยับยั้งโรคเบาหวานรักษาความสมดุลของร่างกายและอื่นๆส่วนประกอบอื่นยังมีมะรุมมะขามป้อมลูกยอมะเฟืองน้ำผึ้งขมิ้นขาวล้วนแต่เป็นสิ่งที่ดีมีคุณภาพน้ำผลไม้ผสมสมุนไพรพูนลาน่าโนนิมีอย.อย่างถูกต้องและเป็นผลิตภัณฑ์ปลอดภัยที่สุดระดับ จี เอ็ม พี และฮาลาลลดน้ำตาลลดความดันช่วยในการสร้างความคุ้มกันกระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดขาวต้องน้ำผลไม้ผสมสมุนไพรพูลาน่าโนนิ
สนใจข้อมูลเพิ่มเติม หรือสั่งซื้อได้ที่สถานีวิทยุแห่งนี้ โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง เก้า ศูนย์ เจ็ด สี่ สี่ สอง ศูนย์ แปด ห้า เก้า สาม หก เจ็ด สี่ หก สอง
พูดถึงกาแฟเพื่อสุขภาพยกนิ้วให้กับกาแฟ ANGEL กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผงที่มีส่วนประกอบคุณค่าสารอาหารช่วยในการดูแลรูปร่างและผิวพรรณให้เปล่งปลั่งสดใส กาแฟ ANGEL มีส่วนประกอบสารสกัดถั่วขาวเป็นตัวยับยั้งการทำงานของเอนไซม์อัลฟาอะไมเลสซึ่งเป็นเอนไซม์ทำหน้าที่ยับยั้งแป้งเชิงซ้อนยับยั้งการดูดซึมคาร์โบไฮเดรตจำพวกแป้งทำให้แป้งไม่ถูกเปลี่ยนเป็นน้ำตาลจึงเป็นการลดปริมาณแคลอรี่ในร่างกายได้อย่างดีเยี่ยมกาแฟ ANGEL ยังมีส่วนผสมของข้าวกล้องงอกสารสกัดตะบองเพชรคอลลาเจนโคเอนไซม์ คิว เท็น ลดความเสี่ยงในคนที่เป็นโรคหัวใจขาดเลือดโดยเฉพาะกาแฟ ANGEL ได้ผ่านการตรวจสอบและมีอย.อย่างถูกต้องดื่มกาแฟปรุงสำเร็จชนิดผงวันนี้ต้อง ANGEL ติดต่อ call center ศูนย์ แปด แปด ห้า ห้า สี่ ศูนย์ สาม เจ็ด แปด และ ศูนย์ แปด แปด ห้า ห้า สี่ ศูนย์ สาม เจ็ด เก้า หากทุกวันต้องมีกาแฟ ผมขอแนะนำกาแฟที่มีคุณภาพต่อร่างกาย บำรุงผิวพรรณ บำรุงสมอง ต้องกาแฟ ANGEL ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับคุณผู้หญิง บิวตี้ฟิต บิวตี้ฟิต อาหารเสริมที่มีส่วนประกอบได้แก่ สารสกัดจากตังกุย ช่วยปรับความสมดุลฮอร์โมนของเพศหญิง ช่วยให้ประจำเดือนเป็นปกติ ลดการเกิดสิวเกิดฝ้า ทำให้เลือดไหลหมุนเวียนได้ดี ผิวขาวอมชมพู และยังประกอบด้วย ascorbic acid บำรุงผิวพรรณให้สดใสนุ่มนวล ตามติดด้วยสารสกัดจากโปรตีนถั่วเหลือง เมล็ดทับทิม คอลลาเจน และสารสกัดจากเมล็ดองุ่น นี่แหละที่เขาบอกว่าเมียกินผัวใช้ ฟิตอกกระชับ ระงับกลิ่นตัว ต้องบิวตี้ฟิตติดต่อที่ call center ศูนย์ แปด แปด ห้า ห้า สี่ ศูนย์ สาม เจ็ด แปด และ ศูนย์ แปด แปด ห้า ห้า สี่ ศูนย์ สาม เจ็ด เก้า เมียกินผัวใช้ ฟิตอกกระชับระงับกลิ่นตัว ต้องบิวตี้ฟิต
เสน่ห์ลูกทุ่งยังหอมกลุ่นอยู่ในใจ ร่วมแนะนำบทเพลงเพราะๆผ่าน เอ็น ที เจ Radio เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ ศูนย์ สาม ห้า สี่ เก้า ห้า ห้า สอง เจ็ด
ท่านกำลังฟังรายการเพลง ลูกทุ่งระฆังทอง โดยบุญล้นคนสุพรรณ
อยากพูดออกไปบอกให้เธอรู้ว่าฉันแอบรักเธออยู่ แต่ใจไม่กล้าสักวัน สองเราใกล้ชิด อยู่ในออฟฟิศทำงานใกล้ชิดพูดคุยต่อกันทำให้ฉันเคลิ้มใจรักเธอ ไม่กล้าพูดไปบอกให้เธอรู้ว่าฉันแอบรักเธออยู่ คิดดูเหมือนว่ากลัวเธอ สองเราใกล้ชิดแค่ในออฟฟิศเจอเจอ เลิกงานไปแล้วตัวเธอทำเหมือนคนไม่รู้จักกัน ยามเห็นผู้ชาย คนนั้นมาใกล้หาเธอ แอบมองเสมอ มองไปด้วยใจ ไว้วัน สายตาของเขา สองคนที่จ้องมองกัน เหมือนมีสัมพันธ์ ลึกซึ้งซ่อนในหัวใจ หากบอกรักเธอเธอไม่รับรู้ตัวฉันก็เศร้าหดหู่คิดดูจึงทนเงียบไป สองเราชาตินี้แค่เพียงใกล้ชิดห่างใจ ตัวฉันก็คงเป็นได้ แค่คนที่แอบรักเธอ หากบอกรักเธอเธอไม่รับรู้ตัวฉันก็เศร้าหดหู่คิดดูจึงทนเงียบไป สองเราชาตินี้แค่เพียงใกล้ชิดห่างใจ ตัวฉันก็คงเป็นได้ แค่คนที่แอบรักเธอ ฟ้างามยามแลงข้างทุ่งหนองหานอายนั่งเบิ่งฟ้า คือทอดแก้วตาเจ้าไปสิเลย พระธาตุเชิงชุมทางข่าวผู้ผ่านบ้านเฮายังคอยเสมอใจเข้มคือเกลอแท่บ่น้องสาว ฝนโปรยจากฟ้าเมื่อน้ำตาไหล ในใจของอายเป็นห่วงคนไกลบ่มีข่าวคราว น้ำหลากน้องหานฝูงปลาชวนกันพาลอยลงลำเปล่าดังใจผู้สาวที่ไปหวัง หวัง อายบ่แม่นผาแดงบ่มีมนต์แต่งไปอ้อนไปเว้าให้คนลืมคราวคือทอดความหลัง ยานผู้เขียวใบมอน ไปลงคำวอนของคนมีตังยานเขาเด็ดนางไปใส่ต้มยำ ฟ้างามยามแลงข้างทุ่งหนองหานเป็นสีโศกโศกส่งใจกับนกไปบอกคน งาม เจ้าสีนานวลของอายคันบ่ลืมไล่หักและถ้อยคำอยากให้กลับลำคืนทุ่ง หนองหา อายบ่แม่นผาแดงบ่มีมนต์แต่งไปอ้อนไปเว้าให้คนลืมคราวคือทอดความหลัง ยานผู้เขียวใบมอน ไปลงคำวอนของคนมีตังยานเขาเด็ดนางไปใส่ต้มยำ ฟ้างามยามแลงข้างทุ่งหนองหานเป็นสีโศกโศกส่งใจกับนกไปบอกคน งาม เจ้าสีนานวลของอายคันบ่ลืมไล่หักและถ้อยคำอยากให้กลับลำคืนทุ่ง หนองหา